สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้นำเอาสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง ลูกพลับ ลักษณะของต้นพลับ เป็นไม้ยืนต้นนะครับขนาดใหญ่ใบสีเขียวคล้ายรูปหัวใจ มีดอกสีเหลืองทรงคล้ายระฆังนะครับ ลักษณะของลูกพลับ จะมีอยู่หลายรูปทรง ทั้งแบบกลม แบบกรวย แบบแบน ส่วนผลอ่อนของลูกพลับจะเป็นสีเขียว เมื่อแก่จะเป็นสีเหลือง เนื้อแข็ง เป็นสีส้ม ภายในมีผลมีเมล็ดสีน้ำตาลประมาณ แปด เมล็ดนะครับ ลูกพลับสามารถจำแนกตามรสชาติได้ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับ คือลูกพลับหวาน เช่นพันธุ์ฟูยุนะครับ รสหวานผลสุก สีส้มอมเหลือง สามารถรับประทานสดๆได้ และลูกพลับฝาด เช่น พันธุ์ซิชูนะครับ พันธุ์ฮาชิยา รสฝาดนะครับ เนื้อนิ่ม ผลสุก เนื้อสีส้มอมแดง ต้องนำมาผ่านกระบวนการลดความฝาดก่อนถึงจะรับประทานได้นะครับ เรามาฟังสรรพคุณของลูกพลับกันต่อนะครับผม ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่และไขมัน ทั้งยังอุดมไปด้วยเส้นใยอาหาร จึงเหมาะอย่างมากนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักนะครับ สอง ลูกพลับมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ซึ่งช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยและช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆได้นะครับ สาม นะครับ หากนำลูกพลับมาหมักให้เปรี้ยว หนึ่ง ปีขึ้นไป จะมีสรรพคุณทางยาสูงขึ้นนะครับ ช่วยบำรุงร่างกาย แก้อาการเหนื่อยล้านะครับ สี่ ช่วยบำรุงและรักษาสายตา ป้องกันต้อกระจก ตาฟางนะครับ ห้า ช่วยบำรุงลำไส้นะครับ บำรุงปอดและม้าม หก ช่วยแก้อาการกระหายน้ำนะครับ เจ็ด ช่วยแก้หืดหอบ อันนี้คือผลแห้งนะครับ แปด ช่วยลดความดันโลหิตนะครับ เก้า ช่วยบรรเทาอาการของโรคหัวใจและปอดได้นะครับ สิบ ช่วยแก้โรคปอดนะครับ และกระเพาะอาหารซึ่งเกิดจากการสร้างพลังงานของปอดที่ลดลง ทำให้มีอาการไอหายใจติดขัด เส้นผมหลุดร่วง หยาบกร้าง หากเป็นติดต่อกันนานๆ ชีพจรกล้ามเนื้อและกระดูกจะสร้างสารผิดปกติในผนังกระเพาะอาหารได้นะครับ สิบเอ็ด ใช้เป็นยาบรรเทาอาการร้อนใน สิบสอง ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ สิบสาม ส่วนกลีบเลี้ยงหรือก้านของผลลูกพลับสามารถนำมาทำเป็นยาเพื่อใช้แก้อาการ สะอึกได้นะครับ สิบสี่ ช่วยบรรเทาอาการ ไข้เพ้อหรือไข้ที่เกิดจากอาการ โกรธสุดขีด สิบห้า ช่วยแก้ไอ สิบหก ช่วยขับเสมหะ สิบเจ็ด ช่วยแก้พิษสุรา สิบแปด ช่วยแก้อาการท้องเดินนะครับ สิบเก้า ช่วยบำรุงกระเพาะอาหารและลำไส้ ยี่สิบ ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องซึ่งมีสาเหตุ มาจากความเย็น เช่นประจำเดือน ปวดบิด เป็นต้น ยี่สิบเอ็ด ช่วยแก้อาการบิดในเด็กนะครับที่ถ่ายเป็นมูกเลือด ยี่สิบสอง ช่วยแก้อาการถ่ายเป็นเลือด ยี่สิบสาม ช่วยในการขับถ่าย แก้อาการท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียด แน่นท้อง ยี่สิบสี่ ช่วยแก้และบรรเทาอาการของโรคริดสีดวงทวาร ยี่สิบห้า ช่วยแก้อาการปัสสาวะเป็นเลือด ยี่สิบหก ช่วยแก้ต่อมไทรอยด์บวม ยี่สิบเจ็ด ผลสดมีสรรพคุณเป็นยาห้ามเลือด ยี่สิบแปด ช่วยลดผื่นจากไข้ หรือผื่นที่เกิดจากความร้อน ยี่สิบเก้า ช่วยแก้พิษจากเหล้า ช่วยทำให้หายใจจากการอาเจียนเป็นเลือด สามสิบ มีส่วนช่วยลดฝ้า กระบนใบหน้านะครับ เรามาฟังประโยชน์ของพลับกันต่ออีกนะครับ หนึ่ง นอกจากจะใช้รับประทานเป็นผลไม้สดแล้ว ยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นลูกพลับแห้ง พลับเชื่อม น้ำลูกพลับ แยมลูกพลับ และอื่นๆได้นะครับ สอง ใบสามารถนำมาทำเป็นชาไว้ชงดื่มได้ ด้วยการใช้ใบตากแห้ง ต้มกับน้ำเดือด ก็จะช่วยลดอาการแข็งตัวของหลอดเลือด แก้เส้นเลือด เลี้ยงหัวใจ ตีบตัน ลดความดัน ช่วยระบาย แก้อาการนอนไม่หลับ เป็นต้น สาม เนื้อไม้สามารถนำมาใช้ เป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ สี่ สำหรับชาวจีนแล้วผลไม้อย่างลูกพลับ เป็นที่นิยมรับประทานอย่างมาก และถือว่าลูกพลับเป็นผลไม้ที่เป็นมงคลที่แสดงถึงความมั่งมีสีสุข เนื่องจากเป็นของลูกพลับ เมื่อสุกแล้วจะมีสีเหลืองทอง ราวกับทองคำ จึงเปรียบได้ดังผลไม้ที่มาจากสวรรค์นั่นเอง และลูกพลับยังเป็นผลไม้ที่นิยมนำมาเป็นของขวัญตามเทศกาลต่างๆอีกด้วย นอกจากนี้การรับประทานลูกพลับ วันละหนึ่งผลจะมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก ครับก็จบไปนะครับสำหรับสรรพคุณและประโยชน์ของลูกพลับ ดูดูแล้วนะครับลูกพลับก็ธรรมดาแต่ผลประโยชน์และสรรพคุณต่างๆไม่ธรรมดาเลยนะครับ ครับก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืม ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ